นัดยิ้มฉันเองค่ะ ทุกวันเลยตอนนี้ด้วยถ้าได้ยินเสียงตรึงไม่ใช่ไลน์นะคะโปรแกรมนัดยิ้มค่ะ สายเปย์คือคนที่มีการโอนเงินได้เร็วไม่ต้องทำงานผ่านธุรกรรมทางธนาคารแค่มีสมาร์ทโฟนและถูกใจอะไรก็โอนปึ้งปึ้งปึ้ง ก็เอาเงินมาใช้แบบใช้ทิ้งใช้ขว้างและฉันก็หลอกขายมันค่ะ คอดำนะคะมันเกิดจากการไม่ขาดโทษนี่มันอะไรกันนี่ถามหรือด่ากูคะเหมือนถามไปด้วยแล้วก็ด่าไปด้วย อ่ะอีนี่ เดี๋ยวกัน คอดำแล้วเบาหวานแล้วคะเบาหวานก็คือโรคชนิดหนึ่งนะคะรักษาให้หายนั้นค่อนข้างยากแต่ต้องดูแลตัวเองนะคะ ลุงตู่คือคนที่ปริ้น inkjet ออกมาและวางไว้ในรัฐสภาเพื่อให้เด็กๆมองเห็นจับจ่ายจับต้องเนื้อตัวถ่ายรูปคู่ด้วย photo 360 องศาและ happy เพื่อให้เด็กในวันนี้เป็นลุงตู่ที่ดีในวันหน้าจ้ะ ฉันคือคนสวยสวยที่สุดในเมืองผี มองอีกทีสวยที่สุดในเมืองหมาสวยท้องร่วงสวยอาเพศสวยเกิดมา พริกเข้าตายังมองสวย สวยจริง